ไม่มี
โอ้ยน้องเป็นผิวหนังเยอะเลย
อ่ามันขี้เล่นในป่านะ
เกิด เกิดในป่าเลย
เออไปโพง
โอ้โห
มันขุดโพรงไว้อ่ะ
มันไม่มีที่อยู่
อ๋อ
มันบอกว่าโอ้โหเขาออกมาน้ำตาเขาหลั่งเลย
สวัสดีครับวันนี้พี่โอ๊ตบ็อกบ็อกนะครับพอดีมีข้อความเด้งเข้ามาใน Messenger ของทางร้าน Box Box Grooming นะครับ บอกว่ามีน้องหมาสี่ตัวพ่อแม่แล้วก็ลูกอีกสองตัวเป็นบีเกิลอยากอาบน้ำนะครับ เขาเป็นหมาที่ถูกทิ้งเดี๋ยววันนี้พี่โอ๊ตจะพาไปนะครับไปเจอกับครอบครัวน้องหมาบีเกิลนี้แล้วก็ไปทำให้เขาดีขึ้นน้องเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่มีปัญหาเรื่องผิวหนังและเรื่องเชื้อราเราไปเจอครอบครัวนี้กันครับไป นี่แหละอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยโหนี่โรคผิวหนังเยอะเลยเนี่ย
เออผิวหนังเยอะ
โอ้โหมามามาน้องมาดูนี่ ไม่กัดนะครับลูก
ไม่กัดไม่กัดไม่มี
โอ้น้องเป็นผิวหนังเยอะเลย
อ่ามันขี้เล่นไม่กัด
นี่ตัวเมียเหรอเนี่ย
ตัวเมีย
โอ้นะ
ต้องบัดต้องหมูเด้อเชื่อ
ต้องอีกแล้วกะ
หมูเด้อ
โอ้บอกฮูเดอร์ แล้วแล้วจริงๆแล้วน้องอยู่แถวไหนครับ
อ่ะ
น้องเขานอนอยู่แถวไหน
นอนแถวนี้ครับ
คือจริงๆก็เขาก็อยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ครับผมเพราะว่าเจ้าของมันแต้มหนีไปมาเหมาหมาไปเลย
แล้วแล้วแล้วเขาเช่าห้องพักอยู่แถวนี้เหรอ
แถวนี้ครับแล้วหนีไปแล้ว
อ๋อห้องพักอยู่แถวนี้
เออ
โหเนาะเป็น แบบนี้เป็นคันทั้งตัวขี้เลื้อนนะเหมือนเป็นอะไรคือเลื้อนเปียกด้วย
เออ
ก็คือมีมีครอบครัวหนึ่งเขาพักพักอยู่แถวเนี้ยครับ
ครับผม
เราหลังสถานีรถไฟแล้วก็ เออไม่ได้เอาไปด้วยก็คือแบบ ใจร้ายเนาะ
เออจะ
อ่ะคุณอาเราทำเราทำมาได้เนาะ
เหมือน หมาจรจัดอะ
เออมันเหมือนมาตอนแต่น้องเขาก็น่ารักกันเห็นไหมครับ แล้วก็ก็ได้คุณอาเนี่ยครับแล้วก็ลูกสาวเนาะ มาช่วยเก็บมาเลี้ยงนะครับส่วนส่วนส่วนนี่ก็
ชาวบ้านช่วยช่วยกัน
ชาวบ้านช่วยกันเนาะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับว่าไงลูก
ชาวบ้านช่วยกัน
นะอยู่ด้วยกันนะ
มีห้าตัว
แล้ว
แล้วขายไปสามตัวเจ้าของมัน
เจ้าของขายไปสามตัว
ตัวเหลือสองตัวนี่
โอ้โห
ก็หนีหอหอไปเลย
คือคือคือว่าเขาขายไม่หมดไง
เขาขายไม่หมด
พอขาย
สองตัวนี้ไม่เอา
ออกมาเอานะ
เออ
ก็เลยทิ้งเลย
ทิ้งเลยเจ้าของหนีไปเลย
โอ้ย นะเดี๋ยววันใดวันหนึ่งผมเป็นรัฐมนตรีก่อนเดี๋ยวผมจะ ทำให้เขาฝังไมโครชิปหมาพอหมามันหลงเสร็จปุ๊บยิงเลยติดอ้าว
เออ
ของนายโอวาทนะครับตัวนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่โดนเลยนะ
เข้ามาเลี้ยงที่หอแล้วเขาทิ้งไปอะลูก
นานไหมครับ
ได้ เข้ามาอยู่ได้ตั้งสามเดือน
ไม่จริงๆถ้าทิ้งที่หอหอเขาจะมีเบอร์โทรศัพท์นะอ๋อมันโทรไม่ติดแล้ว
มันมันตัดหมดละ
มันเปลี่ยนเบอร์แล้ว
อืมตัดหมดละ
ตัดหมดเนาะ
แล้วคนที่เป็นเจ้าของมันก็หนีไปมันเอาทิ้งไว้ให้
สงสัยค่าเช่าคงหนีด้วย
เออ
ค่าเช่าไม่ได้สามเดือน
โอ้โห
ค่าน้ำค่าไฟ
โอ้โหทิ้งดีกว่า
เออจำไว้แล้ว
เช่าใหม่มา
ค่าเช่าค่าไฟ เนาะ
ค่านะ
ตัวนี้กล้องมาดูหน่อยเนี่ยเป็นขี้เรื้อนทั้งตัวเลยแล้วมันเกิดทางไหนครับ
มันเกิดในป่าเนี่ย
อ๋อไหนไหนเดี๋ยวคุณยายไปชี้จุดหน่อยคือ
ในป่านะ
เกิด เกิดในป่าเลย
เออไปโพง
โอ้โห
มันขุดโพรงไว้อ่ะ
มันเก่งเนาะ
นี่ไง
แล้วแม่เขาก็ยังเลี้ยงลูกให้รอดออกมาได้
กินนม
กินนม
น้ำนมไม่มีเขาซื้อ
น้ำนมไม่มี
ซื้อนมแมวให้
ซื้อนมแมวโอ้นมแมวแพงนะ
หกสิบนะตรงหกสิบนิดเดียว
โอ้โหกระป๋องหกสิบอะนิดเดียวใช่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  ก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีผู้อุปการะไปแล้ว
ค่ะมีไปแล้วเปิ้ลเอาไปแล้วเอาไปทั้งสี่นะเขาสงสารมันเขาบอกว่า
เนาะ ครับผม
มันเป็นเรื่องผมไม่รังเกียจหรอกเขาก็อุ้มรถใส่ในรถ
อ่า เอาแล้วเขาเอามาคืนเหรอ
เอามาคืนมันไม่มีที่อยู่
อ๋อ
มันบอกว่าโอ้โหเขาออกมาน้ำตาเขาหลั่งเลยเขามาคืนให้ ตอนที่เอาไปเขาก็ดีใจทั้งลูกทั้งแฟน
อืม อืม
เอาไปเลย
เอาไปสี่ตัวกลับมาคืนสี่ตัว
เอามาคืนสี่ตัว
โอ้โห Hello yeah it's so cute that's
แยกแม่นะ
but uh the grandma told me you were held this group right you you held it
Yeah, we have.
you you give the food the water
We have given the food and the water and we watering them.
ตอนหลัง ก็ไปบอกให้เขาเขาก็ช่วยเอาข้าวมาให้ช่วยกัน
Ah, sorry, what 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 is your name, sir?
Mario.
Mario. Yeah. Where you come from?
German.
German, right?
ไปไปได้พ่อฝรั่งไป
<laughs> นี่ก็จะเป็นพี่ที่เขา ช่วยเลี้ยงนะครับ
ช่วยเอาข้าวมา
ช่วยเอาข้าวให้เราก็ ส่งรถอาบน้ำตัดขนสุนัขเคลื่อนที่นะฮะ ตัวนี้เนี่ย ในรถของเราเนี่ยจะมีครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น air condition นะครับ เอ่อเครื่องอาบน้ำร้อนนะครับโต๊ะทำงานจะมีครบเลยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ พามเป็นไงครับ ก็ รถอาบน้ำสุนัขเคลื่อนที่นะครับคันนี้ก็วิ่งทั่วเชียงใหม่นะเป็นรถ demo คันแรกของพี่โอ๊ตนะครับนี่ครับ บริการทุกระดับประทับใจ เอาลองดมก่อน เอามาโหสะอาดหมดแล้วลองจับก่อนโอ้ย
โอเค โอเค อืมหอมจริงด้วย
จริงๆคลิปนี้เนี่ยพี่โอ๊ตอยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับคนที่เลี้ยงหมานะครับว่าเวลาเลี้ยงเขาต้องมีความรับผิดชอบ แล้วก็ต้องมองว่าสุนัขเนี่ยไม่ใช่ของเล่นของตุ๊กตา เราเลี้ยงเขาเขามีชีวิตถึงสิบห้าปีถึงยี่สิบปี เลี้ยงแล้วดูต้องดูแลให้ดีนะครับ เอ๊ะดูแลน่าเศร้าเราเริ่มเห็นบีเกิลไซบีเรียนฮัสกี้นะครับ เริ่มเห็นสัตว์ที่เป็นสายพันธุ์ดีๆกลายเป็นสุนัขจรจัด เราจะมาช่วยกันหยุดวงจรนี้ยังไงดีครับเพื่อนๆลองพิมพ์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับมีความเห็นอย่างไรบอกพี่โอ๊ตกันบ้างนะครับเราอาจจะเป็นกระบอกเสียงเล็กๆเข้าไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงนะครับ จัดการเรื่องหมาจรจัดให้มันชัดเจน